EP นี้ก็จะมาพูดถึง Victorinox ขนาด 84 มิลกันบ้างนะครับ ซึ่งตัว 84 มิลที่ผมจะพูดถึงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแฝดผู้น้องของรุ่น Spartan ที่ผมรีวิวไปแล้วเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอุปกรณ์มันเหมือนกันเปียบเลย เพียงแต่ว่าขนาดตัวสเกลเนี่ยมันสั้นกว่ากัน ตัว Spartan นี่คือ 91 มิลใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Tourist ขนาดสเกลมันจะ 84 มิล เดี๋ยวผมเทียบให้ดู อันนี้คือ Spartan อันนี้คือ Tourist ที่เป็นขนาดความยาว 84 มิล เห็นไหมฮะ มันก็จะสั้นลงมาหน่อย ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดเลย แต่ที่มีอีกตัวหนึ่งมาเปรียบเทียบเนี่ยคือ มันก็เป็นญาติพี่น้องกัน คือมันจะเหมือนกันเกือบทั้งหมด มีต่างกันที่อุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวที่อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผมจะไล่อุปกรณ์ทีละตัวให้ดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้คือ Tourist ขนาด 84 มิล และตัวนี้คือ Sportsman ขนาด 84 มิลเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูตัว Tourist กันก่อนนะครับ มาดูขนาดกันก่อนก็คือความยาวสเกล 84 มิล ความกว้างที่รวมอุปกรณ์ด้านข้างแล้ว มันกว้างประมาณ 26 มิล ความหนาประมาณ 14 มิล อุปกรณ์ที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับ Spartan เลย มาดูกัน เห็นไหมครับ ก็จะมีมีดหลักนะ มีมีดหลักใบใหญ่ ก็มีดรองเหมือนกัน ที่เปิดกระป๋อง ไขควงปากแบนอันเล็ก ที่เปิดขวด แล้วก็ไขควงปากแบนที่อันใหญ่ขึ้น ด้านหลัง ที่เปิด ลูกวายเหมือนกัน แล้วก็เหล็กแหลมรีเมอร์เหมือนกัน อุปกรณ์ที่สเกลมีเหมือนกัน และหลัง คือถ้าไม่ได้วางคู่กันเนี่ย เราอาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่ามันขนาดอะไร ว่าหน้าตามันเหมือนกันมา ผมเคยสับสนเหมือนกันเวลาเห็นมือสองอย่างเงี้ยกางอุปกรณ์มาก็จริงแต่พอมันไม่มีอะไรเทียบหรือว่าเขาไม่ได้บอกว่าขนาดอะไรเราก็จะไม่แน่ใจว่ามันเป็น Spartan หรือมันเป็น Tourist แต่ที่ผมสังเกตผมก็จะใช้วิธีสังเกตเอาจากแบบนี้นะครับ ถ้ามันไม่ได้วางคู่กันนะ ผมจะใช้วิธีสังเกตแบบนี้ สังเกตเครื่องมือด้านหลังกับโลโก้ เห็นไหมครับ ถ้าตัว Spartan เนี่ยโลโก้กับเครื่องมือด้านหลังเนี่ยมันจะห่างกัน แต่ถ้าเป็น 84 มิลเนี่ยตัว Tourist เนี่ยเครื่องมือด้านหลังเห็นป่ะฮะ มันจะอยู่เหมือนแทบจะชนกับโลโก้ขอบด้านล่างของโลโก้เลยตรงเนี้ย แต่ถ้าเป็น 91 มิลเนี่ยมันจะห่างกัน เห็นไหมผมจะใช้วิธีสังเกตแบบนี้ อย่างอื่นก็สังเกตยากมากเลยถ้าวันวางอยู่เดียวๆ เพราะฉะนั้นก็เลือกหาเลือกดูกันดีๆว่ามันเป็นขนาดไหนแน่ ทีนี้ไอตัวนี้นี่ Tourist อันนี้ Sportman ต่างกันยังไง ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันตรงที่ใบมีดรองเนี่ยแหละครับ ตัว Tourist เนี่ยมันจะเป็นมีด เนี่ยมันจะเป็นมีด ส่วน Sportman เนี่ย มันจะเป็นตะไบเล็บ ต่างกันแค่นี้เองเลยครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นตะไบที่มันจะเป็นเส้นเส้นขีดขีดแหละ ซึ่งจริงๆใหม่เก่าเนี่ยผมว่าแล้วแต่ชอบ เพราะว่าบางคนก็ยังชอบตะไบแบบเก่า เพราะว่ามันเหมือนกระดาษทรายอ่ะ มันจะเป็นเกล็ดๆแบบเนี้ย แต่ของใหม่บางทีพอมันเป็นเส้นเส้นแนวนอนเนี่ย เวลามันตะไบมันตะไบได้ทางเดียว มันจะตะไบแบบวนๆวนๆเนี่ยมันอาจจะตะไบลำบาก เพราะว่ามันอาจจะไปลงร่อง ของตะไบที่เขาขีดไว้ แต่อย่างเงี้ยมันได้ทุกทิศทุกทาง เพราะว่ามันแรนดอมนะครับ มันจะกระจายกระจายเหมือนกระดาษทราย เนี่ยฮะ มันต่างกันแค่นี้เอง ก็เอาไว้สังเกตเหมือนกัน แต่เวลามันพับอยู่เนี่ยก็สังเกตยากอีกเหมือนกัน มันสังเกตได้ยาก คือมันสังเกตได้แหละ แต่มันสังเกตได้ยากนะฮะ ถ้าจะสังเกตจริงๆก็คือถ้าเป็นมีดเนี่ย ถ้าเป็นมีดของตัว Tourist เนี่ย มันจะโด่งกว่า มันทำมาให้คล้ายกันมากอะครับ เห็นไหมมันจะโด่งกว่านิดนึง ตัว Neonic เนี่ย มันก็จะโค้งๆหน่อย พอตัว Sportman ที่มันเป็นตะไบเล็บเนี่ย มันก็จะนอนๆหน่อย เพราะว่าตัวตะไบเล็บเนี่ย มันจะแคบกว่าบางกว่า เนี่ยจุดสังเกตสำหรับ2รุ่นนี้มีแค่นี้ นอกนั้นสังเกตอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครชอบมาตรฐานของ Spartan แต่อยากได้ขนาดที่มันเล็กลงหน่อย เราก็มีตัว Tourist เป็นตัวเลือก แต่พอเป็นตัวเล็กแล้วไม่อยากได้มีดใบเล็ก เพราะว่ามีมีดใบใหญ่อยู่แล้วจะเอามีดใบเล็กมาให้เกะกะทำไมอะไรเงี้ยก็อยากได้ของมีคมหรือว่าอยากได้ใบมีดแค่เล่มเดียว ก็เลือกเป็นตัว Sportman ก็ได้ครับ ก็จะได้มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นเป็นตะไบเล็บเพิ่มขึ้นมา ก็จะเล็กลงหน่อย มันก็ช่วยให้น้ำหนักมันลดลง แล้วก็ พื้นที่ในการ บางทีอาจจะเสียบไว้ในกระเป๋าเนาะ ไม่ว่าจะกระเป๋ากางเกง หรือว่าจะกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้อะไรเงี้ย มันก็จะ กินพื้นที่น้อยกว่าตัว 91 มิล นะฮะเนี่ยก็ สั้นกว่าพอสมควร ความหนาจริงใกล้เคียงกันครับ เพราะว่า เครื่องมือมันก็คล้ายๆกัน แล้วก็มันเป็นขนาดที่มันไม่ได้ต่าง กันจนเกินไป นะครับ ประมาณนี้ก็ มาเริ่มต้นแนะนำตัวขนาด 84 มิลกัน ว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็ 2 รุ่นนี้ก็เป็นตัวเลือกแรกๆเหมือนกันเพราะว่า มันก็เหมือนกับ Spartan นี่แหละครับรุ่นฮิตของขนาด 91 มิลก็คือ Spartan รุ่นฮิต ของขนาด 84 มิลก็คือ Tourist ที่เหมือน Spartan หรือ Sportman ถ้าใครอยากจะใช้เป็นตะไบแทนใบมีดเล็กก็เลือกเป็น Sportman ไปก็เลือกหาเลือกใช้กันดูครับแล้วก็ถ้ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจก็เดี๋ยวจะได้เอามาแนะนำกันเพิ่ม